เอา
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดากกอกนะคะ มาดู ฝนตกหนักที่บ้านกกอกนะคะ ดู
มาแล้วเป็นเป็นหมอหนุ่ม
น้ำท่วมเต็นท์ของหมอหนุ่มเลยนะคะ เนี่ย
ข้างในของเสียหายไปแล้วครับหัวหาย
อ่าดูสิ ครัวของยายน้อยก็คงจะท่วมนะคะ เนี่ยน้ำ ฝนตกหนักมาก
ไปหมดแล้วนี่
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะฝนตกแบบเต็มๆเลยนะคะ
อาดาวบอกมาดูเต้นหมอหนุ่มนะ
นี่ค่ะน้ำทั้งนั้นเลย
หมอหนุ่มยกล้อไปแล้ว หมอหนุ่มอยู่ข้างบนครับ
ระบายไม่ทันเลยนะคะ
อาดาวก็หมอหนุ่มอยู่เต็นท์หรือเปล่าเนาะช่วยดูหน่อยเนาะ
อืม อ
เกิดอะไรขึ้นกับืหมอหนุ่มนะ
ม
ตรงนู้นก็
แม่ดาก็เปียกหมดเลยนะคะ
นี่
ติดฝน
อาดาวก็เจอแต่ชุดทหารนะเพื่อจะออกรบ
เนี่ย
ลุยน้ำช่วยหมอหนุ่ม
หนาวค่ะหนาว
อ๋อหนาวหนาว
ค่ะ
อาดาวหนาวนะ
ดูนะคะ ดู โอ้น้ำ
เราขอบคุณนะครับที่บอกว่าหมอหนุ่มหมอหนุ่มอยู่บ้านเยอะแล้ว
ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ดูดูป้าน้อยน้ำน้ำท่วม
เขาจุดหมอหนุ่มก็จะร้องไห้แต่ว่า
ห้องป้าน้อยนะคะ
มันคือความหัวเราะ
ดู
หัวเราะก็แบบ
แกก็เลยตากฝน
หมอหนุ่มไม่อยากจะเกิด
ไปเอาน้ำออกนะคะ
ไปเป็นน้ำตาที่
น้ำมันระบายไม่ทันค่ะ น้ำไหล
ยอดกระเป๋าตังค์เด้อ
นี่นะคะ
ไม่รู้
น้ำท่วมห้องแล้วบอกค่ะ
น้ำท่วม
โอ้ยน้ำท่วมห้องแล้วนะคะมันระบายไม่ทันนะคะ
น้ำท่วม ตัวน้องเนี่ย
นี่ดู นี่ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ ยังตกอยู่ แต่ไม่หนักเริ่มเบาลงแล้วนะคะ
มันอยู่ที่น้ำท่วม กำลังจะมาบอกว่าฝนตก
อืม
อยู่ในห้อง
หมอหนุ่มจะมีที่นอนไหมเนี่ยเปียกหมดแล้วนี่เต็นท์เต็นท์อะไรเนี่ย
นี้
ดูสิ
เพื่อรถมาเลยนะ
โอ้
เจอก็จะ มาข้างนี้ก็จะ เจอไปหมด
ตอนเย็นไปจับอึ่งไหม
จับอีก
จับอึ่งจับกบดิฝนตก
ลง ก็กำลังจะเอาน้ำออกนะครับเพื่อระบายเป็นหมอหนุ่มนะ เอาน้ำระบายออกตรงนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ดู
จับเขียดจับ
ทุกวันนี้ ให้ธรรมชาตินะครับ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงอะไรอย่างของธรรมชาตินะครับ
โอ้น้ำ น้ำมันอ่อน
ยังไงคะหนูนา นี่เห็นไหมแม่เนี่ย นี่แม่นี่ หนึ่งรอบแล้ว <laughs> เดินก็ระวังระวังหน่อยนะคะ
เราต้องอยู่
ลื่นมากเลย
เราไปกินข้าวอยู่ข้าว ไปนั่ง แล้ว
ข้าวแล้ว
นี่ค่ะบ้านหนูนานะ
โอ้
ดูครับว่า
คะ
น้ำมันนอกจะท้อ
มีอะไรเยอะน้ำน้ำน้ำท่วม
อืม
เป็นต้นหมอนเหนียวโคตรกู้
อืม หลังคาหลุดไปแล้วของแม่มาต่อย ลมพัด
เอาหน่อย
พังไปแล้ว ตาก็เอาจอบไปเลยขุดน้ำเพื่อให้มันระบายออกทันนะคะ โน่นน้ำกำลังไหลอยู่ค่ะ
เรื่องการไว้อะไร หมอหนุ่มจมน้ำ
รองน้ำเต็มกระมังแล้วนะคะ
จมน้ำแน่
หาอะไรหนูนา
หากล่องข้าว
เจอไหม เอาไว้กล่องข้าวแม่ดานี่ นะเอาไปเลย แม่ดาอิ่มแล้วเอาไปกินเลย แต่ไม่รู้เปียกหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ แม่ดาอิ่มแล้ว
ไม่ ไม่กินเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะอิ่มแล้วค่ะ อยู่ที่ไหนก็เปียกหมด ร้านแม่มาต่อยก็เปียกเหมือนกัน
เป็นเรื่องราวต่างๆบ้านกกอก มีอะไรที่ให้ดู เยอะแยะมากมาย หมอหนุ่มกำลังดูแบบว่า
ลงลงฝนตกลงลง
เยอะมาก ลง ลงเข้าไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง
ของก็เปียกหมดเลยค่ะ
แม่เปิด ลงดูว่าเป็นไงบ้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เรื่องน้ำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอะไรของสองก็ เรื่องดูแลเป็นของสอง นี่ก็
ต้องเก็บ
มันไม่
ข้าวหลบฝนนะคะมะขามกระบอกเก็บใส่ตะกร้าเลยเปียกหมด
เลย เรื่องเขาผู้หลวงไม่ใช่เขาผู้ นี่ก็คือภารกิจมากๆก็เขาก็ขาย ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นผู้หลบภัย
เอฟ ซี มาก็ผ่านไปเพราะว่าจอดไม่ได้เปียก
กล้วย งา
อืม
ก็ข่าวเที่ยวนี้ก็เย
มันไปลงกาแฟฝนตก
อืม
ย่าก็กำลังดึงมอเตอร์ไซค์อยู่ครับเยย่าแต่เป็นมอเตอร์ไซค์แกติดหรือเปล่าเนาะ ดึงใหญ่นะครับครับทางหลบมันคือคือผมว่าเออมานาสตอรี่ สตอรี่ดัง
ยายผักเน่ามันก็ยังไม่น่าใจเงิน
ตอนเย็นนั่นแหละ
เออ
อะไรบ้างอะไร
นี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ใจได้
เยย่าเยย่าแกเป็นอะไรนะ
เลย
ระวังไม่ยาก ไปแกเสียต่าง
ดูรถมานะคะ ดูว่า เอฟ ซีจะจอดไหม
ไม่ยาก ไปวิ่งเรือ
ฝนตกขนาดนี้
นู่นข้างคาวนกอะไรนกหรือข้างคาวนกนางแอ่นนะโอ้เต็มนะ เป็นน้ำตาโอ้นกนางแอ่น นกนางแอ่นอยู่บนปู่ปาริจิตนาคราชเต็มนะครับเนี่ยนกนางแอ่น
อืมมันเสริม
นกนางแอ่นมั้ง
น้องแอนนั่นแหละ
ไหน
นางแอ่นมาบินเป็นร้อยๆตัวเลยครับ
อ๋อนกนางแอ่น
เออ
เป็นตัวร้อยตัวแล้วเป็นพันตัวไม่รู้
เออมันน่าหลายมันเดิน
เต็มหมดเลย นี่เป็นนะนกนางแอ่นบนปู่ปาริจิตนาคราชนะ
นกนางแอ่นดีใจเลยฝนตก
ดีใจฝนตกนะ
มัน
ดีใจฝนตก
เสริมมันน่า
บินรอบๆปู่ปาริจิตนาคราชนะนกนางแอ่น บินเยอะมาก
ยายน้อยกลัวน้ำท่วมบ้านทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาน้ำออกเพื่อจะระบายน้ำออกนะคะ น้ำขังเต็มหน้าบ้านเดี๋ยวจะไหลเข้าหน้าบ้าน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ